สวัสดีครับจำเป็นร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้นะครับผมมีเครื่องนะครับเป็น MacBook Air นะครับตัวนี้เป็น ปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นชิป เอ็ม วัน แล้วนะครับผมก็ลูกค้านะครับเครื่องนี้นำเข้ามาส่งในอาการเครื่องนะครับจอแตกนะครับผมแล้วก็หน้าจอมืดไปเลย นะครับผมก็ในส่วนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนตัวแค่เฉพาะ หน้าจอด้านในนะครับผมตัวกรอบ body เนี่ยสีเงินเงินเนี่ยก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับเปลี่ยนแค่จอในนะครับจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าถ้าไปที่ศูนย์นะครับหรือว่าเปลี่ยนจอยกหัวเนี่ยราคาจะสูงกว่านี้นะครับเพราะว่าต้องมีค่า body ข้างหลังด้วยนะครับ แต่ส่วนทางร้านเราเนี่ยจะเปลี่ยนแค่ตัวกระจกนะครับอ่ะอันนี้เป็นกระจกเดิมจอเดิมของลูกค้านะครับ สังเกตนะครับว่าจะมีรอยแตกอยู่ นะครับ ก็สมมติถ้าจอแตกสามารถเปลี่ยนแค่กระจกข้างนอกได้นะครับผม ก็จะจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะครับผม ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องนะครับ MacBook Air หรือ MacBook Pro หรือว่า MacBook รุ่น ใหม่ๆนะครับ สนใจหน้าจอแตกนะครับอยากเปลี่ยนจอในก็สามารถส่งให้ทางร้าน Smile IT Service เปลี่ยนให้ได้นะครับผมก็ สำหรับช่างเปรมขอจบคลิปสั้นๆด้วยเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับ สนใจสามารถติดต่อทางที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ